สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Izeo Reonado เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้พบกับผมไอนะครับแล้วก็วันนี้จะมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับมาร่วมพูดคุยกันในรายการ DUCA's Talk นะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นความเห็นของผมคนเดียวเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยน่าฟังเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นเรื่องของส่วนรวม อยากให้ลองฟังความคิดเห็นของคนอื่นดูด้วยว่าเขาคิดเห็นยังไงเดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูดีกว่าครับกับประเด็นวันนี้คือประเด็นเรื่องศูนย์ดูคติที่เปลี่ยนแปลงไปภายในเวลาที่ผ่านมาแล้วก็วิบากกรรมของคนขับดูคติที่จะเจอกันในช่วงนี้เนาะยังไงเดี๋ยวรับฟังกันดีกว่าครับ ไป
จับต้องนะครับ
ครับ
ก็เริ่มตั้งแต่เจ็ดเก้าหก จนกระทั่งกระทั่งไล่มาปัจจุบันก็ กลายเป็น Scrambler พันร้อย
ครับ
ก็โอ้ตั้งแต่ปี ยุคแรกๆนะครับ
อ๋อตั้งแต่
ก่อนสองพันสิบอ่ะ
อ๋อก็ตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงที่
เออ
Monster บูมบูมใช่ไหมพี่ตั้งแต่ที่พี่เริ่มขึ้นมาเข้ามาเล่น
ใช่ใช่ใช่
ใช่แล้วก็ ตั้งแต่ตอนช่วงที่พี่เริ่มเริ่มเข้ามาครับผมอยากสอบถามพอดีช่วงนั้นผมยังไม่ไม่ได้เข้ารถบิ๊กไบค์เลยยังไม่ได้รู้จักพวกรถพวกเนี้ยยังขับแค่
อือฮึ
ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบอยู่อะไรประมาณนั้น <laughs> ถ้าเมื่อประมาณประมาณปีนั้นนะ ก็อาจจะ
เออ
ถามเทียบช่วงที่ดูคติเข้ามาใหม่ๆพี่ service mind เรื่องบริการและการขายเรื่องอะไรเป็นยังไงบ้างครับ
เอาจริงๆอะนะคนที่คนที่ชอบแบรนด์
ครับ
Ducati ตั้งแต่ Ducati Thailand ยังไม่มีเนี่ยครับ
ครับ
คือเอาส่วนตัวผมนะคือเราจะยอมมองข้ามทุกอย่างเลย
อืม
ปัญหาจุกจุกจิกจิกนั่นนู่นนี่ที่มันเคยเป็นเงี้ยเพื่อจะให้ได้ขับ Ducati สักคันหนึ่ง เรื่องอะไรเรื่องความร้อนเรื่องการมีปัญหารถรถแรกๆเนี่ยผมว่าคนหลายๆคนเนี่ยจะยอมมองข้ามปัญหานี้ไปเพราะทุกคนอยากซื้อ
อืม
Ducati ที่เห็นง่ายๆเลยก็คือเจ็ดเก้าห้า
อืม
เจ็ดเก้าหก สังเกตจากยอดขาย
ครับ
อ่าและหลังจากนั้นเนี่ย ถามว่าปัญหา Ducati มันมีไหมมันก็มีคนส่วนหนึ่งก็ก็คิดว่าจะมองข้ามแล้วก็เลือกที่จะปรับตัวเข้าหารถ
ครับ
อ่าทีนี้คนพวกนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ก็จะมีส่วนหนึ่งที่แบบว่าเอ่อ คิดว่ามันจะต้องเป็นรถที่ Ducati เนี่ยต้องเป็นรถที่แบบว่าวิเศษที่สุดเพราะว่าเป็นเป็นคล้ายๆแบบแบรนด์หรูเฟอร์รารี่นะ
ครับ อ่าก็เปรียบเทียบว่าอิตาลีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะแบบแบรนด์พรีเมียมพรีเมียมแบรนด์ครับ
ความ กลายเป็นกลายเป็นความคาดหวังอะสูงแต่พอความคาดหวังเนี่ย
ครับ
กับราคาที่จ่ายไปมันเริ่มไม่ balance กันแล้วดังนั้นก็จะเริ่มมีเสียงบ่นเสียงลือเสียงเล่าอ้างอะไรออกมาบ้าง
อืม ครับ
โดยเฉพาะ คนที่เป็นเจ้าของ มือสองอะไรพวกนี้ครับ มันก็จะเริ่มเห็นปัญหา
อันอันนี้คือมี คือมีมามีไปตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีตัวแทนจำหน่ายในเมืองไทยอย่างเป็นทางการเลยไหมพี่อาการพวกนี้
เอ่อถ้าเกิดแบ่งแบ่งกันนะครับช่วงที่คุณไม่มีตัวแทนจำหน่ายแล้วเล่นรถเกรกันเนี่ย
ครับ ครับ
พวกนี้จะไม่ค่อยมีเสียงบ่นอะไรเพราะเขาใช้เพราะเขาซื้อ
อ๋อ
Ducati เพราะใจรัก
ครับ
ยอมมองข้ามปัญหายอมแก้ปัญหาด้วยตัวเอง
อืม
อ่าแต่พอมาเป็นคนที่ซื้อ Ducati เป็นคันแรก
จากตัวแทนจากตัวแทน
แล้วแต่ว่าจะเป็นการ มือสองอาตัวแทนเงี้ยพอความคาดหวังเขาสูงเนี่ยแล้วกลายเป็นว่าเฮ้ยเอ๊ะทำไมมันทำไม่ได้เท่ารถญี่ปุ่นวะทำไมปัญหามันเยอะทำไมอะไรมันแพงทำไมมันรอนานคราวนี้มันก็เริ่มมีเสียง
อ่าครับ อือฮึ
feedback ที่ที่ออกมาไม่ค่อยดีจากจากส่วนหนึ่ง
ครับ
เออแต่ถามว่าคนที่เขาเป็นเป็นดูคาซิต้าสายตรงสายลึกเนี่ยส่วนมากไม่ค่อยบ่น
ก็คือ
ใจรักใจรัก
คือรู้รู้กันแล้วรู้กันอยู่แล้วว่าจะเข้ามาทางนี้ก็ต้อง
อ่า
ต้องเตรียมพร้อมสภาพทางการเงินมา
คือมันก็ต้องปัญหาเนี่ยมันรู้แล้วเพราะว่า
<laughs> ครับ
อย่างเมื่อก่อนอะอย่างสักเมื่อสิบปีแล้วโลกโซเชียลมันก็ยังไม่เยอะ
ครับ
เออเขาเจอปัญหาเขาก็จะแก้ปัญหากันในกลุ่มเล็กๆไม่ได้ออกมาแบบ โพธนาอะไรบนเฟซบุ๊กอะไรพวกเนี้ย
อืมครับ
แต่พอโลกโซเชียลมันเปลี่ยนไปเนี่ย คนเริ่มไม่คนเริ่มไม่เงียบแล้ว
อืม
เออพอคนเริ่มไม่เงียบเนี่ยมันก็เป็นข่าวลือข่าวอะไรกระจายกันไป
ครับ
เออก็จะมีทั้งดีและไม่ดีก็ค้ากันไปเป็นทุกแบรนด์แหละ
ครับ
เออแต่คนที่ยังเป็นรักดูคาติเนี่ยก็ยังมุ่งมุ่งมุ่งมั่นอยู่อย่างผมเนี่ยผมก็เล่นมาหลายคันถามว่าปัญหามีไหมมันก็มีมันก็เจอขับขับไปเออน็อกกลางทางก็มีแต่ผมก็โอเคมันเป็นปัญหาเราก็แก้ปัญหาไปแค่นั้น
อืม
เออ อันนี้คือที่มาที่ไปอืม
ก็คือ ครับสำหรับคนที่รักอยู่แล้วก็ไม่ได้มีซีเรียสอยู่แล้วเพราะว่าเราก็มองอารมณ์เหมือนแบรนด์ Aprilia ไหมครับที่แบบ ประมาณกันไหมพี่ถ้าเทียบกัน
อันนี้เรา ถ้าเกิดเทียบอารมณ์เราไม่ได้พาดพิงนะ
อ่าสมมติเทียบอารมณ์ครับไม่ไม่พาดพิงพี่เทียบเทียบอารมณ์ไม่ใช่
อ่ะคือ คือคนคนที่เล่น Aprilia เนี่ยเขาเขาจะแบบเหมือนกับว่ายอมรับในจุดตรงนั้นปัญหาไม่อะไรแก้กันแก้กันไปดังนั้นเขาจะเราจะไม่ค่อยเห็นคนออกมาตำหนิ
ครับ
Aprilia อะไรอาจจะเป็นเพราะว่ากลุ่มเขาไม่ได้เยอะไม่ได้หลากหลายมากเป็นกลุ่มค่อนข้างเป็นเป็นเป็น
ใช่ใช่ใช่
เป็นตลาดเฉพาะ
ครับ
ผมใช้คำว่าตลาดเฉพาะแล้วกัน Aprilia เพราะจำนวนอาจจะไม่
ใช่ผมว่าอะไร ด้วยอะไรของแต่ง Aprilia ผมว่ามันแรงกว่า Ducati ไงพี่เอาจริงๆนะเอาจริง
อะไรของแต่งครับ
ไม่พี่หรือว่าพอๆกัน
เทียบ เทียบแบรนด์ของแต่งเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าแบรนด์ Aprilia ของแต่งที่เป็น special แบบแบบอย่าง ซี เอ็น ซี Racing หรืออย่าง Ducati มีไม่เยอะเท่าเท่า
ครับ
Ducati
อืม
อ่าก็จะเป็นแต่งแบบพวก Racing พวกปั๊มพวกอะไรที่เป็น Universal หน่อยอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
เออแต่ Ducati เนี่ยมันจะค่ายแต่งแต่ละค่ายเนี่ยมันจะแยกเฉพาะมาเลยแล้วทำออกมาค่อนข้างเยอะ
อืมมีคนทำมามาเจาะตลาดกลุ่มคนขับเยอะกว่า
เออ ใช่
อันนี้นี่เฉพาะในเมืองไทยไหมพี่หรือว่าต่างประเทศด้วย
ใช่แล้วก็ด้วยจำนวน เอ่อที่ต่างประเทศดูที่เป็นเป็นหมดกันครับเป็น
เป็นหมดใช่ไหมครับเป็นหมดอ๋อเป็นหมด
ของ Ducati จะเยอะกว่า อืม
อืม ก็คือพวกในโอบงอีเบอะไรเงี้ยเราสั่งของถ้าเป็นพวกของ Ducati เนี่ยยังไงก็จะหาง่ายกว่าแบรนด์ ที่แบบอาจจะเทียบความพรีเมียมก็จะใกล้ๆกันประมาณนี้แต่ว่าก็ยังพอหาได้มากกว่า บางแบรนด์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับเรื่องด้วยจากจำนวนการผลิตโมเดลอะไรพวกนี้ด้วย
อืม ครับ
แล้วก็ Aprilia รถมันไม่ได้เปลี่ยนโมเดลบ่อย
อ๋อใช่ใช่นานนานๆมีสักรุ่น <laughs> อยู่นานนาน
อืม ใช่
แล้วก็ ถ้าถ้าถามว่าปัญหาที่พี่เคยเจอแล้วแบบปวดหัวมากๆเลยครับดูคติสักรุ่นหนึ่งพี่เคยเจอกับตัวไหนมาก่อนไหมพี่ที่แบบแก้แก้ยังไงก็ไม่ไม่จบสักทีอ่ะ
นะหันไปมองข้างหลังก่อน
ครับ
ไหน
<laughs> ต้องมีสักคันไหมพี่เดี๋ยว
ไม่มีสักคันผมผมมีปัญหากับ Hypermotard อยู่ระดับหนึ่ง
ไฮเปอร์ตัว เก้าสามเก้าป่ะครับหรือว่า
ผมผมผมมีตอนเป็น Hyper แปดสองหนึ่ง
แปดสองหนึ่ง
มันจะมีช่วงหนึ่งเนี่ยที่ที่แบบว่าเออ อัตราเร่งมันมันไม่นิ่งแล้วบางทีก็ก็ hang กลางอากาศไปสรุปก็คือเป็นเป็นที่เรียกว่า Core ไอ ดี มันมันมีปัญหา ก็เปลี่ยน Core ไอ ดี ไล่นู่นไล่นี่โอเคก็จบได้
อืมก็ ก็คือพอพอไล่จบได้แต่ก็ถามว่า
อืม
ค่าเสียหายหรือว่าวิธีจะไล่มันในยพี่ยากไหมฮะ
แต่ไล่จบได้นี่ก็เกิน เกินครึ่งปีนะ
ครับเอาเกินเกินครึ่งปีไล่เกินครึ่งปี
ยากยาก เกินครึ่งปีคือขับขับไปแล้วมันก็หงุดหงิดเฮ้ยทำไม performance มันมัน drop ลงแล้วหาสาเหตุไม่เจอที่ก็สืบสืบก็รื้อทั้งคันนะครับ คือผมก็
อืม
ผมก็สายแต่งรถด้วยแต่งไปรื้อไปแต่งไปรื้อไปจนจนเจอปัญหาแหละก็ไล่ปิดได้
คือ อ๋อคือคือรู้รู้จักรถจนปลุกความเป็นช่างขึ้นมาใช่ไหมพี่ก็เลยตอนนี้ทำรถเป็นทุกคันไหมพี่ <laughs> เดี๋ยว
ความเป็นช่างในตัวคุณนะ
ใช่ครับรู้จักคือถ้าเกิดใครที่ใครเอาตรงนะไม่ใช่แค่ดูคติอะถ้ารุ่นไหนที่เจอปัญหาเนี่ยแล้วพอเขาเขารู้สึกว่ามันแก้ไม่จบเขาจนเขาต้องแก้เองเนี่ยสุดท้ายเขาจะเขาจะทำจนเป็นนะพี่ เพื่อนผมก็เป็นคนหนึ่ง
อืม
เบเนลลี่เบเนลลี่ก็เป็นคือมันจะมีปัญหาที่แบบจุกจิกจนเขาทำเองแล้วอะเขาไม่ไปร้านแล้วพี่
ครับ
ที่ที่เขาเจอนะ
เพราะไปร้านมันมันมันก็มีมีมีแบบ ค่าใช้จ่าย
ใช่ครับ
เริ่มต้นในระดับหนึ่ง
ใช่เบื้องต้นต่อครั้ง
เออ เราเราเข้าใจได้ว่าคือเขาเปิดเป็นเป็นศูนย์เนี่ยครับยังไงเขาก็ต้องมีรายจ่ายเนาะจะ
ใช่ครับ
ยิ่งศูนย์ยิ่งใหญ่รายจ่ายพนักงานมันก็ยิ่งเยอะมันก็แชร์แชร์ลงมาในค่าอะไรค่าบริการอะไรพวกนี้เพื่อให้เขาอยู่ได้
อ่า
อารมณ์ก็เหมือนร้านหรือโรงพยาบาลอะไรทั่วไปเนี่ยครับ อืมแต่ว่ามันก็จะมีมีตัวเลือกดังนั้นมันก็เลยเป็นช่องทางที่ว่ามีอู่นอกเพิ่มเข้ามาซึ่งอู่นอกเนี่ยเขาก็
ครับ
ต้นทุนในการบริหารจัดการเนี่ยเขาไม่ได้สูงเท่าศูนย์ใหญ่อ่าเงินเดือนพนักงานเนี่ย
ครับ อืม
สมมติศูนย์ใหญ่เงินพนักงานมีผู้จัดการมีอะไรพวกนี้ครับเงินเดือนเขาก็ต้องเยอะอยู่แล้วดังนั้นก็ต้องหา
ครับ
income เข้ามาให้เยอะพอแต่พอเป็นศูนย์นอกเนี่ยเขาอาจจะมีช่างอยู่สองคนเจ้าของหนึ่งคน
อืม ครับ ครับ
อะไรพวกนี้ เขาค่า overhead ของเขาเนี่ยมันไม่เยอะเท่าดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยทำค่า
ครับ
service ที่ต่ำกว่าศูนย์ได้
อืม
แต่ครั้นี้อันนี้ความความคิดส่วนตัวผมนะแต่ว่าผมมาเข้าใจทั้งสองฝ่ายส่วนหนึ่งก็อยากทำมาหากินส่วนของศูนย์เนี่ยก็ต้องอยู่รอดซึ่งซึ่งเท่าที่คือผมเพื่อนผมเนี่ยเป็นเจ้าของโชว์รูมรถยนต์หลายที่
ครับผม ครับ
คือเราจะรู้เลยว่าธรรมชาติของเขาเนี่ยการขายรถหนึ่งคันเนี่ย margin น้อยมาก
อืม
แต่เขาจะอยู่ได้ด้วยเนี่ยจากค่า service แต่พอ
อ๋อ
รถที่ service ศูนย์ไม่ไหวเจ้าของทับคือไม่ได้ เจ้าของที่ service ศูนย์ไม่ไหวไม่ได้ผิดนะ
ครับครับเข้าใจพี่
เป็นตัวเลือกที่การฉลาดของเขาตามตามสถานะ
ครับ
พอศูนย์มัน มันขาดจำนวนคนที่เข้ามา service ไม่ balance กับรายได้รายจ่ายเขาต้องจ่ายเนี่ย ศูนย์มันก็อยู่ไม่ได้มันเขาก็ต่อสัญญาไม่ได้เขาทยอยปิดตัวไปนี่คือที่มาที่ไปว่าทำไม
ครับ
อันนี้เป็นเป็น general business model เลย
ครับ
พอศูนย์อยู่ไม่ได้เขาก็ไม่ต่อสัญญาทยอยปิดตัวไปเราก็เลยเห็นปรากฏการณ์ว่าศูนย์ปกติเหลือเหลือ
อืมเรา
น้อยลงจนปิดตัวแล้วก็เปิดเจ้าของใหม่
เหลือหลัก เหลือหลักหน่วยไหมพี่เหลือนี่เหลือเหลือหลักหน่วยแล้วไม่พี่ใช่ไหมครับ
แค่นั้น
ในประเทศ
เออ ใช่เพราะว่าจำนวนรถที่มาเข้ามา
ถ้าถ้า
service ไม่เพียงพอมันก็ไม่ balance อยู่ไปได้มันก็มีแค่นี้แหละเป็น business model ครับไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกเรื่องปกติธรรมชาติเลย
อื ม ก็ก็เข้าใจได้พี่อย่างอย่างหลายหลายศูนย์นะผมเห็นที่ที่ผมเจอนะที่ผมรู้จักที่เขาขายดูคาติเป็นศูนย์ official อยู่อะเขาก็พยายามดึงแบรนด์อื่นเข้ามาขายเพื่อที่เขาจะได้หล่อเลี้ยง enterprise เขาต่อไปได้เพราะไม่งั้นเขาก็ไม่รู้จะเอาคือทุกอย่างผมว่ามันขับเคลื่อนด้วยด้วยด้วยเงินไหมพี่ด้วยเงินที่ต้องเอามาหล่อเลี้ยงพนักงานอ่าค่าต่างๆนี่เขาต้องซัพ support supply ไม่ใช่แค่พนักงานตัวรถด้วยตัวอะไหล่ด้วย
อืม
อย่างที่ผมอ่าอย่างที่ที่เราเจอเจอกันคือดูคาติเนี่ยเวลาเบิกอะไหล่ทีบางชิ้นเนี่ยมันรอกันนานมาก อันนี้ผมก็
อืม
คิดว่าผมเข้าใจได้เพราะว่า ในเมื่อรถที่เข้ามา service มันน้อยอยู่แล้ว การจะต้องซื้ออะไหล่มาสต็อกมันก็คงไม่ใช่
ครับ
ทางที่ดีเท่าไหร่ จริงใช่ไหมพี่ถ้าถ้าเกิดถ้าที่ผมคิดนะ
ถูกต้องถูกต้องเลยเพราะว่าไม่มีใครกล้าลงทุนอะไรล้านหนึ่งมารอเนี่ยสมมตินะอะไรรวมๆล้านหนึ่งมารอเนี่ยเพื่อให้รอคนมาเปลี่ยนคือเท่ากับว่าเงินเขาจะจมตรงนั้นล้านหนึ่ง
ครับ ครับ อืม
จมนานเท่าไหร่ไม่รู้
และอะไรเขามีค่าเสื่อมใช่ไหมพี่ใช่ไหม
โดยโดย ใช่มีอายุของมันก็ส่วนหนึ่งด้วยแล้วก็ในเชิงในเชิงการบริหารธุรกิจนะครับเขาไม่ยอมให้เงินมาจมตรงนั้นหรอกมันมันเสี่ยงมันเป็นทุนเสี่ยง
ครับ มีอายุของมัน ครับ
มันกลายเป็นต้นทุนแล้วในในแง่ของการบัญชีงบการเงินมันวุ่นวายมากดังนั้นเนี่ย
อืม
มันก็เลยเป็น เป็นกรณีว่าพวกรถฝรั่งเนี่ยกำแพงภาษีอะไหล่มันสูง
ครับ
เออไงค่าต้นทุนก็สูงแล้วเจอภาษีไปอีกสามสิบบวกแวตเจ็ดเปอร์เซ็นต์อันนี้หงายท้องเลย
อืม อ่านำเข้าต้อง
เออ
ชิ้นเล็กชิ้นน้อยก็รู้สึกว่าโดนหมดนะผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าโดนกันทุก
โดนหมดถ้าเกิดว่าคนนำเข้าของแต่งอะไรเองเนี่ยก็โดนหงายท้องหมดเหมือนกันยกเว้นจะใช้วิธี
โดนหมดพี่ อืม
แบบ เหมาตู้เข้ามาชั่งกิโลอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
อันนั้นก็ก็ถูกลงมาหน่อยแต่มีความเสี่ยงว่า สินค้าจะหาย
มันเขาต้องรับสภาพรับความเสี่ยงเอารับความเสี่ยง
ความเสี่ยงเอา
รับความเสี่ยงเอา
เออ
ครับเพราะ
นั่นแหละ
อย่างที่ผมเจอเนี่ยบางศูนย์เขาก็ใช้วิธีหล่อเลี้ยงศูนย์เขาไปต่อด้วยการนำแบรนด์อื่นเข้ามาแจมขายแทนอย่างอย่างของที่ผมอยู่นะเป็นพิษณุโลกเขาก็จะมีแบรนด์อ่าอย่างพวก
อืม
Royal Enfield Scomadi เข้ามาขายแทนแล้วก็ รถดูคาติในศูนย์เนี่ยถามว่ารับ service ไหมรับ service ยังมีบริการอยู่แต่ว่าถ้าจะขายจะซื้อต้องสั่งอย่างเดียว
อืม
คือจะไม่มีมาจอดโชว์ในโชว์รูมหรือว่าไม่มี
อืม
test test drive มาจอดให้แล้วเหมือนเหมือนสมัยก่อนนะครับ ถ้าเป็นอย่างเมื่อสักสักสามปีที่แล้วสี่ปีที่แล้วเนี่ยยังพอมีซูเปอร์สปอร์ตให้
ใช่ใช่
test ได้มี Panigale ให้ test ได้คือสังเกตช่วงมีช่วงหนึ่งอะพี่ สองปีที่ผ่านมาในสองสองปีที่ผ่านมาเนี่ยผมสังเกตว่ารถ demo ออกมาขายมือสองกันเต็มเลย เหมือนว่าเขาเขาเริ่มเขาเริ่มปรับโมเดลที่จะเขาเหมือนเขารู้ตัวก่อนที่
อืม
Ducati Thailand จะ จะจะเหมือนจะเลิกไว้พี่เขาถึงได้เอารถ demo ออกมากระจายอย่างอย่างนั้นไหมพี่
อ่ารถรถ demo เนี่ยต้องต้องเข้าใจ
ครับ
คือถ้าเกิดเทียบกับอ่าตอนนี้ผมฟังจากที่เพื่อนผมเป็นโชว์รูมรถยนต์เล่าให้ฟังนะ
อ่า ครับ
รถ demo เนี่ยคือเป็นรถอะไรที่ทางทางทางตัวแทนใหญ่บังคับให้ซื้อ
อ๋อ บังคับซื้อเลยใช่ไหมพี่
เออ ต้องซื้อเลยดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นการเอาเงินไปจมอยู่ก้อนหนึ่งดังนั้นเนี่ยพอพอเขาปิดศูนย์เนี่ยรถ demo นี่เป็นสินทรัพย์บริษัท
ครับ
ก็ต้องขายออก
อ่าใช่ใช่จดในชื่อบริษัท
อ่าเขาต้องขายออก
อ๋อ
อืมเรื่องปกติเลย
ครับ แต่คือรถ demo นี่คือบังคับต้องมีใช่ไหมพี่ต้องซื้อเลยเวลาซื้อรถกับเขา
บังคับ
ที่ผมไม่รู้นะว่า
ครับเป็นเป็นเป็นหนึ่งในสัญญา
นึกว่าเป็นแค่นโยบายแต่ละศูนย์ว่าศูนย์ไหนจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ คือต้องซื้อเลย
อายิบย่อยว่าจะต้องมีอย่างน้อยกี่รุ่น
อ๋อ
อ่าอะไรพวกนี้ครับ
อ่าอ่า
สัญญาแต่ละที่ไม่เหมือนกัน
อ๋อแต่ละเขาไปดีลอีกว่าเจ้านั้นเจ้านี้
ใช่ ใช่ ว่า margin แบ่งกันเท่าไหร่ถ้าแบ่งเท่านี้คุณจะต้องมีรถ
อืม
demo เท่านี้
ครับ
ทำยอดเท่านี้อะไรพวกนี้ครับ
ครับ แล้วพูดถึงสถานการณ์ตอนนี้พี่ปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยที่ตอนนี้อาถ้าผมฟังไม่ผิดนะคือทาง Audi Thailand ใช่ไหมพี่ที่เขามารับช่วงต่อ
อือฮึ
และตอนตอนนี้เขาก็ อ่า เรื่องราคา pricing เนี่ยไม่แทบไม่เปลี่ยนใช่ไหมพี่ยังประมาณเดิมอยู่ไหมครับหรือว่า มีการปรับบ้างครับเรื่องค่าบำรุงรักษาอะไรพวกนี้ที่ผมไม่ได้ผมไม่ที่ผมไม่ได้ตามพวกเรื่องราคาอะไรเท่าไหร่
อ่าเรื่องค่าบำรุงรักษาเนี่ยเขาเขามีการแก้ไขปรับปรุงมามาหลายปีแล้วตั้งตั้งแต่ยุคน่าจะของเก่าว่าลดลดลงมา
อ๋อก็ยังยังใช้ตรงนั้นอยู่
ลดหลั่นลงมาแล้วก็ด้วยเครื่องบล็อกใหม่อย่างเช่นเช่นเช่นเครื่อง วี โฟร์ อะไรเนี้ยระยะการบำรุงรักษามันไม่ลงมันมันยาวขึ้น
ครับ อืมอืม อ่ามันยาวขึ้น
อ่ายาวขึ้นมันไม่ต้องมี service ใหญ่เหมือนพวกรถตอนที่เป็นพวก Desmodue หรือว่าเป็นพวก
ครับ
Test Data ที่มันมีระบบสายพานที่ไป control เรื่องเรื่องเรื่องไอ้ตัววาล์วแล้ว
ครับ
ดังนั้นเนี่ย มันก็จะมีในส่วนของเครื่องยนต์ใหม่เนี่ย มันก็จะระยะ service ก็จะยาวขึ้น
อืม
ต้นทุนรายจ่ายของของของลูกค้าเนี่ยก็อาจจะน้อยลงอันนี้มันก็ก็อาจจะเป็นเป็น
ครับ
กลยุทธ์หนึ่งที่เขาพยายามเปลี่ยนโมเดลเครื่องยนต์เนี่ยเป็น วี โฟร์
ครับ
เออเพราะว่า service ใหญ่ของของเครื่องบอลเครื่องยนต์บล็อกเดิมเนี่ยมันมันค่อนข้างแพงอยู่นะสมมติ
อ๋อ
service ใหญ่ทีละสองสามหมื่นอย่างเงี้ย
พวก Testastretta ใช่ไหมพี่
คือมันมีคนสู้ได้สู้ได้ไม่ไหวหรอกเออสู้ได้ไม่กี่คนหรอก
พวกเครื่อง Testastretta ใช่ไหมครับที่มีปันที่มันแพง
แต่ก็ ใช่พวก Testastretta พวกพวกเดโมเดลพวกเจ็ดเก้าหกพวกเครื่อง
อ่า
แคมคู่อะไรพวกเนี้ยครับ
เก้าห้าเก้าแปดเก้าเก้ายังเป็น
แล้วเขาก็ผมก็พยายามปรับปรับลงมาปรับลงมาปรับลงมาให้ค่า
อืม
service เนี่ยมันลดลง
ครับ
อืม
ผม
แต่ก็ยังเท่าญี่ปุ่นไหมก็เกือบเท่าแต่ก็แต่ก็บางบางคนมันก็เสียความรู้สึกตรงนั้นไปแล้วอ่ะที่ว่าโดนค่า
อ่า
service อุ้ย
โอ้
โหดร้ายจริงๆแต่ต้องต้องบอกนะแบบดูคติเบื้องต้นเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มต้นกับจากตลาดเฉพาะกลุ่ม
หนักหนัก
เขาก็มอง
อ่าอ่าใช่ใช่ครับ
ตั้ง positioning ของลูกค้าไว้เนี่ยเป็นลูกค้าที่แบบว่าเอ่อมีกำลังจ่ายในระดับหนึ่ง
คือเหมือนเขาตั้ง
แต่พอ
ตั้งอ่าจะเรียกว่าตั้งตัวไหมนะเขาเรียกว่าตั้งตั้งเป้าหมายลูกค้าอยู่ในกลุ่มพรีเมียมแบรนด์ใช่ไหมครับก็ถ้าเท่าถ้าเท่าที่เท่าที่เห็นราคานะพี่
ดูคติ ใช่ดูคติทุกวันนี้ก็ยังตั้งเป็น premium brand อยู่
ครับ
แต่พอรถเนี่ยมันเริ่มกระจายไปจากมือหนึ่งเป็นมือสองจากมือสองกรุงเทพไปมือสองที่ตาม up country หรือต่างจังหวัดอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
กลุ่มลูกค้าก็จะเปลี่ยนไปพฤติกรรมเปลี่ยนไปกำลังในกระเป๋าเปลี่ยนไป
อืม อืม
อืมมันก็เลยแต่ว่าแต่ว่ามันก็เลยมีมีเสียงบ่นเสียงอะไรเรื่องกับค่า service อะไรแต่แต่อย่างที่ผมบอกเมื่อตอนแรกเนี่ย กลุ่มคนที่ยังเป็นคนคนที่แบบรักดูติดอยู่ก็
ครับ
กัดฟันจ่ายได้อยู่อ่าส่วนคนที่เออคิดว่ามันมันแพงไปนิดนึงก็ไปอู่นอกก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ผิดอะไรเป็นทางเลือกที่ถูกต้อง
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้อู่นอกก็หลายที่ก็ทำได้เกือบเข้าสู่แล้วนะครับบางที่ที่ผมเห็นนะ
อ่าใช่ ใช่
มีเซนมีเซนเซอร์มี
จริงดูคติถามว่าถามว่า
ครับ
service อะไรจะพอยุ่งยากอะไรไหมเอา service ทั่วไปนะ ศูนย์นอกหลายๆร้านนอกหลายที่จะทำได้ทำได้ค่อนข้างดีด้วยอืม
ครับ อืม
ก็ศูนย์มันน้อยลงด้วยเนาะจะให้ทุกคนวิ่งมาที่ศูนย์ก็กระไรอยู่บางคนก็ไกลบ้านไกลไกล
อ่าใช่ใช่ครับ แต่
อย่างเจ้าของใหม่ที่เปิดโอ้โหผมต้องขับรถขึ้นกรุงเทพอ่ะ
โอ้โห โอ้ผมก็คงผมก็คงไม่ไปอะพี่ขนาดนั้นอ่ะ <laughs> คงแถวนี้อะ
อืม
แถวนี้ผมก็พอมีร้านที่เขาทำเป็นอยู่เขาก็ พอได้คือเหมือนว่าเขามีอุปกรณ์พวกคอมพิวเตอร์ที่แบบ ปลดอะไรนะพวกที่ว่าแบบขึ้น service อะไรพวกเนี้ยหรือว่าพวกเซนเซอร์อะไรเขาก็พอมีทำเป็นปลดโค้ดอ่ะผมจำมันเรียกอะไรปลดโค้ดได้อะไรพวกเนี้ยครับ
อืม อืม
คือคือรู้สึกว่าบางเมื่อก่อนสมัยก่อนมั้งที่เขาทำกันแล้ว คือไอ้ตัว service มันมันปลดกันไม่ได้ก็คือ service แหละแต่ว่าไม่ได้ปลดไอ้พวกนั้นออก
เออก็ปล่อยให้มันแค่รำคาญตา
อ่ารำคาญตานิดนึงแต่ว่าไม่เหมือนเหมือนเหมือนบางรุ่นพอมันมีแล้วมันก็ทำการเหมือนมัน save รอบอะครับพอมันขึ้นแล้วรอบมันจะไปได้ไม่เต็มที่ อะไรประมาณนี้ผมจำผมไม่ค่อยชัวร์นะพวกเรื่อง
อืม
ความ
ถามถามว่าดูคติที่ที่ตั้งเงื่อนไขไว้อย่างเงี้ยผิดไหมผมว่าเขาไม่ผิดนะ
เยอะมานิดนึง ครับ ไม่ผิดพี่ไม่ผิด
เออเพราะหนึ่งเพราะอะไรรู้ไหมที่ต่างประเทศเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้
ครับ
ข้อแรกนะแล้วประชากรที่ต่างประเทศเนี่ยคือต้องต้องดูเรื่องของเออเขาเรียกว่า culture ของแต่ละประเทศไม่เหมือนกันของฝรั่งเนี่ย เขาจะ เขาจะมีแบบแผนชีวิตค่อนข้างชัดเจนในในลักษณะของฝรั่งที่เขาเขาสั่งสอนกันมานะดังนั้นเนี่ยเขาจะรู้ว่าการที่เขามีรถดูคติเนี่ยเขาจะต้องไป
ครับ ครับ
service ตามนี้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 ค่าใช้จ่ายตามนี้ตามนี้
ครับ
เป็นเหมือนเป็นเป็นแผนชีวิตเลยที่ต้องทำ
อ่าครับ
แต่พอมาคนไทยคนไทยเป็นคนง่าย พอเป็นคนง่ายๆเนี่ยมันก็จะแบบเออทำไมต้องไปเช็คศูนย์เนาะมันแพงจังเอาอย่างนี้ดีกว่าไหมก็คือจะมีหามีทางออกของแต่ละคน
อืมก็ก็ผมพูดแบบกลางๆเลยพี่ผมที่ผมคิดนะเอาแบบไม่ได้ผมไม่ได้ว่าใครนะคือซื้อไว้ก่อนเดี๋ยว
อืม
service เดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> คนไทยจะเป็น
ก็อุตส่าห์พูดอ้อม
เป็นคนง่ายไม่เราเป็นพี่เราเป็นคนง่ายๆคือคือผมบอกตรงนะเราเป็นคนง่ายๆเราไม่เราไม่ได้แบบ อ่า
ๆอืม
เราจะไม่ได้เป็นเอาจริงผมก็ไม่ได้ว่าใครผมก็เป็นคือหลายๆคนก็เข้าเข้าใจเพราะว่าเรื่องนี้ประมาณว่า บางคนอาจจะไม่ได้วางแผน step หนึ่งสองสามสี่ห้าคือคือที่ผมเห็นเยอะนะพี่ผมเห็นกับตัวตาเห็นกับตัวเองมาเยอะสำหรับคนที่ซื้อมาแล้ว
ใช่
พอขับไปปุ๊บแล้วพอรู้ว่ามันไม่ใช่สุดท้ายก็ขายภายในเวลาสั้นๆสั้นมากๆสั้นหลักหลักหลักวันผมก็เคยเห็นมาแล้ว
อืม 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 หลักร้อยโลอ่ะหลักสิบโลอ่ะ
หลักสิบโลไปอยู่เต็นท์แล้วพี่ไปอยู่เต็นท์แล้วแบบหึ แล้วตอนคิดคือมันไม่ปกติจริงๆคือไม่แปลกไม่แปลก
อืม
คือถ้าเห็นเห็นรถเต็นท์มาน้อยๆอะบางที่เขาบอกว่าไปรีไหมเอ้ยบางจริงๆมันมาจริงมันก็ไม่ได้รีพี่คนขับน้อยจริงคือไม่ได้วิ่งเลย
อืม เคยเจอนะบางคนที่ว่าเคยขับสี่สูบมาแล้วก็อยากจะลองเล่น
เยอะครับ
Ducati แล้วพอเจอเครื่อง L-Twin เข้าไปก็ก็ไม่ไม่ถูกโฉลก
อ่า
ขายทิ้งก็มี
ไม่ไม่ไม่รู้ character มันตั้งแต่แรกอะไรประมาณเนี้ยคือ
อืม
อาจจะเห็นผิวเผินได้ยินเสียงแล้วชอบแต่พอไม่รู้จัก character มันโดยโดยจริงๆอ่ะแล้วพอมันมาจับอ่ะบางคนหยีกี้นะพี่หยีกี้เลย จริงๆเคยเคยเจอเคยเจอแบบยีกี้เลยแบบทำไมมัน ไม่ smooth เลยกระตุกกระโชกกระชากดับง่าย
อืม
คือเขาไม่ถนัดคือคนนี้เขาไม่ได้แบบ เขาเรียกอะไรครับจับ ไม่รู้นะ character รถมันไม่เหมือนกันยังไงก็มันก็เหมือน
ก็ รถเริ่มเหมือนกันแต่ดูคาติเนี่ยจะขับสนุกที่รอบรอบกลางขึ้นไปอันนี้ยอมรับเลยสนุกจริง
ครับ อ่าครับ
ทั้งเสียงทั้งทั้งแรงอะไรพวกเนี้ยได้หมดแต่ช่วงที่แบบว่าช่วงรอบต่ำเนี่ยก็ต้อง เลี้ยงรอบหน่อยก็ตัดหน่อย
อ่าครับ ขับในเมืองเนี่ยรู้เรื่องเลย
รู้เรื่องเลย
ใครขับใครขับเข้าแถวสุขุมวิทเข้าแถว
สบายเลย
จรัญสนิทวงศ์อะไรเงี้ยเมื่อก่อนผมอยู่แถวนั้นผมก็จะรู้ว่า ไม่เอาไปขับคลิกดีกว่าแถวนั้น
จะสังเกตไหมเราเราจะแบบเราจะว้าวมากเวลาที่เราได้ยินเสียง
ครับ
Ducati ผ่านขับผ่านเราในรอบสูงรอบกลางกับรอบสูงไปเราจะรู้เลยนี่ Ducati
อ่าได้ยินไกลรู้พี่เป็นรถรุ่นเดียวที่ได้ยินไกลแล้วรู้ว่าดูคาติ
เนี่ยมันเป็นเสน่ห์ของแบรนด์นี้
ใช่ครับ คือที่ที่เหมือนกันคือตอนแรกผมคือเมื่อก่อนเอาจริงอะตอนสมัยเริ่มเล่นรถซีซีสูงๆอะผมก็เป็นคนประเภทหนึ่งที่แบบ
เออ
เด็กอะพี่เฮ้ยบิ๊กไบค์สี่สูบเว้ยมันสองสูบมันจะได้ feel อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นก็เป็นอย่างนั้นก็เลยไปไปเล่น
อืม
ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์แล้วพอรู้ไปว่าขับแล้วมันก็ Feel อะพี่มันก็มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นคือมันต้องไป รอบต้นๆเนี่ยเอาตรงๆนะผมไม่ได้ว่า ซี บี อาร์ ไม่ดีนะพี่แต่รอบต้นๆอ่ะผมว่ามันไม่รู้สึก ถึงความ ถึงความมีแรงของรถอะพี่ แล้วตอนนั้นผมขับในเมืองด้วยไงครับขับในเมืองเนี่ย
อืม
ไม่มีทางที่แตะขึ้นเกียร์สี่เกียร์ห้าได้เลย <laughs> มันวิ่งอยู่แถวเกียร์หนึ่งสองสาม
สองหนึ่งสองหนึ่งสองสาม
อ่าปล่อยปล่อยไหลอะพี่ปล่อยไหลอย่างเดียวขับในเมืองอ่ะก็จะแบบ
อืม
อืมมันใช้ชีวิตลำบากเนาะมันต้องแบบ เครื่องเครื่องก็ร้อนน้ำมันก็กินขับในเมืองมันจะกินน้ำมันหนักๆหน่อยพี่ตัวสี่สูบพวกเนี้ยขนาดหกห้าศูนย์นะครับมันกินเท่าไอ้เก้าเก้าสามเก้าตัวผมขับตอนนี้เลยผมขับต่างจังหวัดใช่ไหมแต่ไอ้นั้นขับในเมือง <laughs> คือมันกินเท่ากันเลยทั้งทั้งที่เครื่องมันต่างกันเกือบหมูเกือบเท่าอ่ะพี่ แรง
ครับก็ผ่านมาแล้วนะครับกับตอนที่หนึ่งที่คุยกันเรื่องดูคาตินะครับ ยังไงคลิปนี้มันยาวมากพอดีคุยกันประมาณสี่ชั่วโมง อยากให้ผมขอแบ่งแล้วกัน ผมขอแบ่งเป็น part ๆอาจจะ part ละสิบยี่สิบนาทีแล้วก็เดี๋ยวแบ่งเป็นหัวข้อต่างๆให้ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับติดตามรับชม แล้วก็ใครมีความเห็นอะไรก็ คอมเมนต์กันมาได้ พูดคุยกัน หรือถ้าใครอยากเข้ามาร่วมพูดคุยกันอย่างนี้ก็ ลองคอมเมนต์ไว้ครับ เผื่อว่ามีประเด็นน่าสนใจเดี๋ยวเรามาคุยกัน ยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับ
They wanna shake things up, but we got it under control. Yeah. They thought I was all shook up, and I'm on a roll.